ฉันขับขี่มอเตอร์ไซค์คนเดียวบนเส้นทางที่อ้างว้างสายฝนโหมกระหน่ำหนักหน่วงแต่หัวใจไม่เคยถอยหนี
วันที่ 3 ยังอยู่ในพื้นที่เขา ผ่านหมู่บ้านทางดิน ผ่านกองเปลือกข้าวโพด ที่ชาวบ้านสีข้าวโพดทิ้งไว้ระหว่างทาง
ทะลวงผ่านสายลมแสงแดดแรงลมที่พัดแรงกล้า แต่อยู่ที่ปลายทางข้างหน้ามีเธอรออยู่ตรงนั้น ฉันมีความหวังเสมอ แม้เส้นทาง
รอบนี้รีวิวเส้นทางจากบ่าหลู่โข่ไปที่แม่เสลียง เผื่อใครไม่อยากกลับทางเก่า ช่วงที่มาเป็นวันที่ 7 เดือนธันวาคม 2567 ไม่มีฝนตกถนนหนทางเดินทางได้สะดวก
จะแสนไกลอาจเหนื่อยล้าและน้ำตาไหลแต่ใจฉันเต็มไปด้วยเธอ ทุกครั้งที่ฝันจึงพูดใกล้ชิดเธอ เห็นเธออยู่ในใจ เสมอ ไม่ว่าฝันหรือจริงไม่ได้ หัวใจนี้จะไม่ห่างเหิน ฉันมองผ่านสายลมแสงแดดแรงลมที่พัดแรงกล้า แต่อยู่ที่ปลายทางข้างหน้ามีเธอรออยู่ตรงฉันมีความหวังเสมอ แม้เส้นทางจะแสนไกลอาจเหนื่อยล้าและน้ำตาไหลแต่ใจฉันเต็มไปด้วยเธอทุกครั้งที่ฝันจึงพูดใกล้ชิดเธอ เห็นเธออยู่ในใจ เสมอ ไม่ว่าฝันหรือจริงไม่ได้ หัวใจนี้จะไม่หันเห หัวใจนี้จะไม่หันด้วยเธอ ขับขี่ไปไม่กลัวอะไร เพราะในใจฉันมีแต่เธอแม้สายหนักและแสงแดดเผา ก็ยังมีเธออยู่ในใจ
ระหว่างทางมีการจัดงานขายสินค้า คิดว่าน่าจะใกล้ออกถนนสายหลัก ถนนที่วิ่งก็มีขนาดใหญ่ลาดยางอย่างดี ที่ไหนได้ยังต้องไปต่ออีก
ขี่รถตามหาความฝัน พุ่งทะยานไปข้างหน้า ภูเขาสูงเสียดฟ้าทะยานไปข้างหน้าไม่หวั่นไหว หนทางอาจแสนไกล จะปีนป่ายไปสุดหน้าผา เส้นทางอาจไม่นำพาสุดขอบฟ้าจะก้าวข้ามไป
ขี่มาสักพักใหญ่จึงถึงทางแยกถนนสายหลัก มาถึงถนนสายหลักผมเลี้ยวซ้ายเพื่อไปอำเภอแม่เสลียง ระยะทางอีก 89 กิโลจะถึงม่อนกว่าช่า
ทุกแห่งที่ไปอาจหวังว่าจะได้ดังใจหมายเพียงก้าวแรกที่ย่างไปก็จะไม่ถอยกลับมาชีวิตนี้ไม่ยาวนักเป็นจะกลับก็ดีสองหน้าไปไม่ประรมทุกแห่งหนจะมุ่งไปและไปต่อไป
จากด่านตรวจตชด. แม่อมกิไปอีก 1.5 กิโล
ชีวิตนี้ไม่ยาวนัก เป็นจะกลับก็ดีสอง มุ่งหน้าไปมีประรมทุกแห่งหนจะมุ่งไปและไปต่อไป ทุกแห่งที่ไปอาจหวังว่าจะได้ดังใจหมายเพียงก้าวแรกที่ย่างไปก็จะไม่ถอยกลับมาชีวิตนี้ไม่ยาวนักเป็นจะกลับก็ดีสองหน้าไปไม่ประรมทุกแห่งหนจะมุ่งไปและไปต่อไปชีวิตนี้
สองข้างทางเป็นไร่ข้าวโพด
ไม่อาจหวัง ก็จะลับก็ดีสอง ชีวิตนี้ ไม่ยาว
ตรงไปดอยโทโจไปลานเริ่มต้น ส่วนลานม่อนกว่าช่าเพิ่งเปิดปีนี้ น้องนีม่อนกว่าช่าเป็นแอดมินเพจ Facebook ให้กับดอยโทโจซึ่งเป็นลุง จากนั้นลองมาเปิดลานของตัวเองบ้าง หากผลตอบรับดีที่ข้างๆปลูกมันสำปะหลังของป้า ก็จะไถทิ้งเปลี่ยนมาเป็นลานกางเต็นท์อีกแห่ง แบบนี้รับเงินเต็มๆในช่วงฤดูการท่องเที่ยว ไม่ต้องเสี่ยงกับราคาผลผลิตที่จะขึ้นหรือลง
ฉันขับขี่มอเตอร์ไซค์คนเดียว บนเส้นทางที่อ้างว้าง สายฝนโหมกระหน่ำหนักหน่วง แต่หัวใจไม่เคยถอยหนี ทะลวงผ่านสายลมแสงแดด แรงลมที่พัดแรงกล้า แต่อยู่ที่ปลายทางข้างหน้ามีเธอรออยู่ ตรงนั้นฉันมีความหวัง เสมอ แม้เส้นทางจะแสนไกล อาจเหนื่อยล้าและน้ำตาไหล
ได้ที่เหมาะสำหรับกางเต็นท์แล้ว
แต่ใจฉันเต็มไปด้วยเธอ ทุกคนที่ฝัน
ทางเข้าด้านในปลูกมันสำปะหลัง ด้านซ้ายมือมีห้องน้ำแบบนั่งยอง อนาคตทำเพิ่มจะมีแบบนั่ง สำหรับผู้สูงวัยที่ข้อเข่าไม่ดี ระหว่างนี้ชมเมฆไปพลางๆก่อน ที่ลานห่างจากถนนหลัก 600 เมตร ยังไม่มีไฟฟ้าให้ มีสัญญาณโทรศัพท์ทุกค่าย มีหมูกระทะชุดละ 299 บาท มาม่าคัพ และพิเศษ ลูกชิ้นนึ่ง น้ำแข็งน้ำอัดลมสั่งได้ เจ้าของลานจะเป็นคนไปนำมาให้ ตกเย็นมีนักท่องเที่ยวเข้ามาต่อเนื่อง มุมที่กะเอาไว้อย่างดีต้องปรับเปลี่ยนใหม่ น้องๆมาส่งหมูกระทะอาจเป็นมือใหม่ ลืมถ้วยลืมช้อนลืมตะเกียบ
มีอาหารพิเศษหมูกระทะ
ต้องวิ่งไปมาหลายรอบกว่าอุปกรณ์จะครบ เช้าแล้วทะเลหมอกมีให้เห็นสมใจ น้องนีบอกว่าเมื่อวานหมอกฟุ้งไปหมด มองไม่เห็นอะไรเลย วันนี้มีหมอกตามปกติต้องมาถ่ายภาพเพื่ออัปเดตใน Facebook ของตนเอง เป็นการประกาศให้คนสนใจวางแผนมาเที่ยวได้ ลานกางเต็นท์ที่เกิดขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของการกระจายรายได้ ชาวบ้านสามารถนำของกินมาขาย ผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวก็อยากจะอุดหนุนอยู่แล้ว แล้วบอกต่อให้คนมาเที่ยวก็จะมีมากขึ้น
ฉันขับขี่มอเตอร์ไซค์คนเดียวบนเส้นทางที่อ้างว้างสายฝนโหมกระหน่ำหนักหน่วงแต่หัวใจไม่เคยถอยหนีทะลวงผ่านสายลมแสงแดดแรงลมที่พัดแรงกล้า แต่อยู่ที่ปลายทางข้างหน้ามีเธอรออยู่ตรงนั้น ฉันมีความหวังเสมอ แม้เส้นทางจะแสนไกลอาจเหนื่อยล้าและน้ำตาไหลแต่ใจฉันเต็มไปด้วยเธอ